ใส่อันนี้ไปด้วยจ้ะ Linsen เนาะภาษาเยอรมัน Linsen เวกานนะแบบของแบบไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ bio มันดียี่ห้อ Rote Linsen Linsen เนี่ยเม็ดมันจะแดงๆแบบนี้ เม็ดเขาจะแดงๆแข็งๆเนี่ยเอามาต้มแล้วก็ใส่มันฝรั่ง แล้วก็ อันเส้นสปาเกตตีของอันคริสต์มาสเนาะค่ะเป็นรูปดาวรูปคริสต์มาสเอามาใส่เนาะ เหลืออยู่สุดท้ายก็เลยเอามาใส่ก็มีต้นหอมน้อยๆเล็กๆเนาะค่ะแล้วก็เบคอนเนาะค่ะ ใส่ลงไปรวมกัน เป็นซุปนะคะ มันฝรั่ง วันนี้ก็ซุป ซุปเบคอน ซุปมันฝรั่งเนี่ยจ้ะมันฝรั่งใส่ใบไอ้ ลาเบียอะไรนี่แหละเรียกไม่ถูกก็เหมือนใบมะกรูดมะอะไรบ้านเรานี่แหละจ้ะลืมไปเดี๋ยวมันชื่ออะไรเดี๋ยวดูก่อนอ๋อมันชื่ออะไรนะรส รสแบ รสแบเบรต L O R B W A แล้วก็ R นะครับ B L R อุ้มเรา W T E R นะคะ รบอะไรนี่นะลบเบรเบรตเนาะใส่แบบ กับอัน Sauerkraut ก็ได้น้ำผักกาดดอง ซุปเนาะค่ะเราใส่แบบนี้ลงไปมันก็หอมดีเด้อล่ะ ออกกลิ่นหอมๆนะคะแล้วก็ใส่ กระเทียมเนาะค่ะเราใส่กระเทียมลงไปหัวหนึ่ง ทุบๆให้ละเอียดแล้วก็เจียวก็เบคอนพอเบคอนเขาหอมเกรียม แล้วก็เอามันฝรั่งค่อยๆใส่ลงไปพาดใส่น้ำค่อยๆใส่ทีละนิดละนิดเพิ่มขึ้นนะคะ จากก้นหม้อทีละนิดละนิดละนิดมาทีนี้เราก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะตอนใส่ไม่ได้ดูตอนแรกว่าจะมาถ่ายคลิป จะไอตัว Linsen ก็ใส่ลงไปแล้วนี่ตัวเล็กๆนี่ค่ะนี่ตัวแดงๆเล็กๆเห็นไหม นี่จ้ะรอให้กระสุกก่อนเขายังไม่สุกนะคะ มันฝรั่งก็สุกแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รอ รอให้เขาสุกเราก็กินได้จ้ะ โอเควันนี้ก็มาทักทายก็ซุป ซุปมันฝรั่งเบคอนนะคะ ใครไม่ชอบใส่หมูก็ได้ แล้วก็ใส่คนอร์ลงไป คนอร์ผักคนอร์ไก่ใส่ได้ลงไป โอเคจ้ะทีนี้ก็จะรอให้นางสุกเนาะค่ะประมาณนั้น รอสุกอย่างเดียวจะสุกแล้วก็กินได้มันฝรั่งก็สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอเดือดแล้วเดี๋ยวก็สุกจ้ะเนี่ย ค่อยๆเริ่มสุกแล้ว ข้างในยัง เหลืองๆอยู่ โอเค วันนี้ข่อยก็มาทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกคนนะคะ ทำซุป ซุปสไตล์ใครสไตล์มัน ถ้ามีแครอทใส่ก็จะ อันนี้ก็เป็นแบบ เอ่อ นูดเป็นแครอท มีอัน สีเขียวก็เป็น บรอกโคลีสีเหลืองก็เป็นไข่นะคะ ประมาณเห็นไหมแบบเป็นต้นคริสต์มาสนะคะไหนล่ะ นี่จ้ะของเหลือจากคริสต์มาสเนาะค่ะปีที่แล้ว เดือนที่แล้ว เป็นคริสต์มาส <laughs> เปิดเหลือเนาะค่ะ ค่อยๆโละกินนะจ๊ะ ว่าทิ้งของดอกเสียดาย นี่ค่ะเป็นไหม แบบเป็นรูป ต้นคริสต์มาสแล้วก็อะไรอีกเนี่ย เป็นดาวเนาะค่ะดาว เอารอนั่งให้เดือดจ้ะลองเดือดนี่เป็นสีเขียว สีเขียวสีเหลืองนะคะ อันนี้สีเขียวก็เป็น เป็นอะไรเป็นม้าหรือว่าเป็นอะไร สำหรับของที่ขนอัน ไว้หนักมันเขาเรียกอะไรชลิสลุสอะไรนี่แหละจะภาษาเยอรมัน ก็เรียกบ่ถูกดอกเข้าใจอยู่ชื่ออย่างเนาะ นี่จ้ะซุป ซุปมันฝรั่งเบคอน ง่ายๆซิมแล้วรสชาติพอดี ชิ้นใหญ่ไป Kartoffeln Nudeln Kartoffeln เบคอนนะคะหมูสามชั้นน่ะจ้า อืมรอให้นางเดือดก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ ใส่อันนี้ใบหอมๆ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่เราใส่ให้มันมีรสชาติกลมกล่อม อืมโอเค เราไม่ได้เอาถึงเราเอาช้อนนี่ชิมได้ จับกล่องมือนึงแต่เราก็ไม่ได้ให้ปากติดเด้อจ้ะเราสวดเอาแบบนี้สวบเอาซูปแบบนี้ <laughs> มันก็บ่ถูกปากเขาละจ้ะ ถั่วนี่เห็นว่าเม็ดเล็กๆเนี่ย เขา ต้ม สุกยากเหมือนกันนะ เห็นเม็ดเล็กๆอ่ะเขาแข็งปรึกเลยแหละ โอเคจ้ะวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี เก่าใหม่ ซุป มันฝรั่งเบคอนแซ่บๆนะคะ โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ See you next video. Thank you so much.
บายบาย ไปละเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ ขอบคุณสาวไทย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ก็ถ่ายหลายหลายไลฟ์สไตล์เนาะหลากหลายสไตล์ ถ้าแดดดีๆ เดี๋ยวจะพาเที่ยว หลังจากเลิกงานเนาะทุกคนก็พากันมาเที่ยวกินทำอาหารกินเนาะค่ะแซ่บเป็นตาแซ่บใช่เนาะซิมเบื้องหลังแซ่บหลาย โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายบาย เริ่มเดือดแล้ว